ส่วนท่าทีของสรสนะครับทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแนะนำให้กกต.พิจารณาจัดวันเลือกตั้งสวและสสภายในวันเดียวกันครับโดยเชื่อว่าจะไม่เกิดความวุ่นวายพร้อมกล่าวถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำของกปปส.ให้เข้ามอบตัวหลังทำความเชื่อมั่นการลงทุนของต่างชาติลดลงครับ นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ได้กล่าวเสนอแนะให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พิจารณาจัดการเลือกตั้งสวและสส.ให้เกิดขึ้นในวันเดียวกันเพราะจะเป็นการประหยัดงบประมาณของแผ่นดินและเชื่อว่าจะไม่เกิดความวุ่นวายขึ้น ทั้งนี้รวมถึงการเลือกตั้งของสสที่มีปัญหาบางพื้นที่รวมถึงภาคใต้พร้อมยืนยันนะครับว่าไม่ต้องทำหนังสือเพื่อให้ทางกกต.พิจารณาเนื่องจากกกต.สามารถทำได้เพราะมีอำนาจในการจัดการเลือกตั้งตามพระราชกฤษฎีกาครับ
อยากจะฝากนะครับกกต.ว่าถ้าสามารถเลือกในวันเดียวกันได้นั้นเนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย เงินงบประมาณแผ่นดินด้วยเพราะเป็นเงินภาษีราษฎร เพราะท่านกกต.เคยบอกว่า ต้องช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งไม่อยากจะให้เกิด ความเสียหายต่อเงิน ภาษีประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจัดการเลือกตั้งสสและสวโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ในวันเดียวกัน หนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายสองสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีแน่นอนแล้วก็อยากจะฝากไปถึง คุณสุเทพนะครับในการที่มาประท้วงปิดล้อม ภาคเอกชน บริษัทห้างร้านต่างๆนั้นเนี่ยคุณสุเทพกำลังทำความเสียหายต่อประเทศชาติความเชื่อมั่นทางด้านการลงทุนของต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เขาต้องคิดกันใหม่แล้วที่จะมาลงทุนในประเทศไทยหรือไม่ สิ่งต่างๆที่คุณสุเทพทำอยู่ในขณะนี้กับพวกเนี่ย คุณสุเทพต้องใช้สมองคิดครับ การใช้อารมณ์ทำแบบนี้บ้านเมืองเสีย
พร้อมกันนี้นายสุรพงษ์ยังได้เสนอแนะให้กกต.เชิญตัวแทนจากต่างประเทศเข้ามาร่วมสังเกตการณ์เพื่อความโปร่งใสด้วย ส่วนกรณีที่หากไม่สามารถเปิดสภาผู้แทนราษฎรได้ตามกำหนดจะเกิดการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามมาตราเจ็ดหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนื่องจากตามกฎหมายนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับนายสุรพงษ์ยังได้กล่าวถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.ให้เข้ามอบตัวในข้อหากบฏด้วยเนื่องจากการชุมนุมที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเป็นอย่างมากรวมถึงทำให้ความเชื่อมั่นการลงทุนของต่างชาติลดลงด้วย